ครับสวัสดีและก็ถือโอกาสกราบขอบคุณพี่น้องชาวประชาธิปัตย์และก็ชาวสุราษฎร์ธานีอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เป็นเกียรติครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ เป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่ของผมและก็ในครอบครัวที่พี่น้องทุกท่านครับได้โอกาสผมขึ้นมาทำหน้าที่บนนี้อีกครั้ง ให้โอกาสอีกครั้งให้ลูกในล้านคนนี้ครับได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนในนามพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้ง พรรคประชาธิปัตย์ครับ ปีนี้77 ปี ในวันที่ 6 เมษายน 2566 ปีเนี่ยครับ เราจะมีอายุ 78 และผมก็เชื่อว่าเรามี 79 80 81 นี่คือความสำคัญของสถาบันทางการเมืองพรรคประชาธิปัตย์เป็นเกียรติของผมมาครับ ในช่วงเวลาของการแนะนำตัวในหลายๆครั้ง มีโอกาสได้พบปะกับพี่น้อง ในหลายพื้นที่ ผมทราบเลยครับว่าคำว่าประชาธิปัตย์มีความหมาย ได้เข้าไปพบปะกับแม่ครัวครับคนทำกับข้าวนะฮะพี่น้องที่ทำรวมกิจกรรมกัน หลายๆครั้งครับโดยเฉพาะครั้งนี้เขาก็ถามเราว่า รอบนี้ลงเรา ลงครับ แล้วมึงลงพรรคไหน ผมก็บอกพรรคเดิมครับพรรคประชาธิปัตย์ แกก็บอกว่าเออดีแล้วถ้ามึงลงพรรคอื่นมึงผลัด มึงลงพรรคอื่นมึงผลัด ผมได้เข้าใจครับว่า ความเป็นสถาบันความเป็นพรรคเนี่ยครับมันไม่ใช่มาเฉพาะแค่ผมทำงานแต่ว่าเป็นเพราะพวกเราชาวสุราษฎร์ธานีทุกคนทำไว้ครับ ผู้แทนรุ่นก่อนก่อนหน้าผม เหมือนแบเหมือนอาประวิตรท่านบัญญัติหรือว่าก่อนหน้านี้ครับ ตั้งแต่คนแรกของเราครับ คุณประดิษฐ์เนี่ยครับทำการเมืองมา ผู้แทนคนแรกของสุราษฎร์ธานีทำการเมืองมา มันทำให้พวกเราเนี่ยครับมันมีรากฐานของความเป็นประชาธิปัตย์อยู่ในสุราษฎร์อยู่ในสายเลือดทุกคน ผมบอกได้เลยครับ ว่าในจำนวนผู้แทนนะครับทั้งหมดเนี่ยครับ หรือว่าทั้งไร่ทั้งปวงแค่เรามีเนี่ยในวันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆบางคนก็บอกว่าภาคใต้เนี่ยครับประชาธิปัตย์เรามีคะแนน 5,000 10,000 20,000 อยู่ในเป้าอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราทำในช่วงผู้แทนรุ่นต่อๆมาไม่ว่าน้องๆสองคนวันนี้เป็นคนไม่ ก็ต้องทำตัวนี้ครับให้ได้เพิ่มให้ได้ความรักให้ได้ความศรัทธาในความเป็นประชาธิปัตย์ของพวกเราต่อไปซึ่งรุ่นลูกรุ่นหลานกันต่อไป ประชาธิปัตย์มีความหมายมาครับแล้วก็วันนี้ก็เห็นแล้วครับ ได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับครูวโซหลายท่านเป็นสมาชิกพรรคมาตั้งแต่สมัยทันทิชัยทันชวนซึ่งคนพวกนี้ครับตอนนั้นผมยังเป็นเด็กๆด้วยซ้ำ นะเราก็ได้รับการเลือกตั้งในนามของประชาธิปัตย์ครับ เป็นคนสุราษฎร์ที่ได้ทำหน้าที่ในสภา ในช่วงเวลาหลายปีนะครับจะผ่านมา มันพูดด้วยความภูมิใจครับว่าเราไม่ใช่ทำหน้าที่เฉพาะเป็นพี่น้อง พรรคประชาธิปัตย์ ทำหน้าที่ในฐานะคนสุราษฎร์ธานีด้วย